ครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวย วันนี้นะผมมาที่ วัด นะชื่อวัดอะไรไม่รู้นะแต่ตรงนี้ผมมาที่หลวงพ่อรวยพ่อยอดรวยอยู่ตรงนี้นะผมกราบนมัสการท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น เดินทางมาลำบากนะเส้นทางก็ลำบากแต่ เรามาด้วยใจเรามาทำบุญด้วยกัน นะกะตรงนี้นะขอบคุณทุกคนทุกท่านเดี๋ยวตามไปดูว่าบรรยากาศมีอะไรบ้างนะฮะนี่ฮะคือบรรยากาศให้ท่านชม ดูว่าใครเคยมาเที่ยวบ้างใครเคยมาเห็นบ้างฮะกะ ยอดภูรวย ตรงนี้นะที่อำเภอศรีเชียงใหม่ นะฮะเออศรีเมืองใหม่ผมจำผิดนะฮะ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี จะมีพญานาคล้อมรอบนะฮะ ดูว่าเป็นพญานาคที่ล้อมรอบ นี่ฮะ สำหรับผู้ริเริ่มก่อสร้างถ้ำยอด รวยและ ฝายเก็บกับน้ำนะพระอาจารย์อุทัย อุอุตตโมนะพระสำราญนะพระอาจารย์จุก พระบัณฑรอาจารย์น้อยนะพระธนากรอนุตโร อาจารย์จอนนี่นะพร้อมคณะญาติ โยมชาวบ้านนะพระเว ร่องเซ นางเลินนาวาและท่านผู้มีศรัทธานะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ นี่ฮะผมให้ท่านดู ดูยอดภูรวยตรงนี้นะว่าเป็นอย่างไร นะก็ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ให้ท่านดู
เรียงรายเลยค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะ ถ่ายภาพหมู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวต้องคุย
หนึ่งทางมาค่ะปล่อยมาเลย หนึ่งสอง
นี่ฮะอีกจุดจุดหนึ่ง
หลุดไปว่าเดี๋ยวแป๊บนึงหลุดเต้าไป
ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่จะโอนเงินเข้าไปให้เดี๋ยวพี่โทรกลับเบอร์นี้
ให้ร่ำร่ำรวยๆนะ ทำอะไรก็ขอให้รุ่งโรจน์ปลอดภัย ทั้งชีวิตนะและทรัพย์สินและก็ครอบครัว เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะฮะกับหลวงพ่อรวย วันนี้ผมมาสักการะ นี่ฮะ ผมมาถึงที่ยอดภูรวย เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ใครไม่เคยมาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็ มาวันหวยออกด้วยนะฮะก็สาธุสาธุ ด้วยกันก็แล้วกันเด้อพี่น้อง ก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนะฮะร่ำร่ำรวยๆกันใครที่มายอดภูรวย นะก็มาดูเอา นะผมเองก็ได้มานะ